สวัสดีครับทุกท่านทั้งหลายฮะเราพบกับรายการ Faster Gamer ที วี กันอีกครั้งฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟคราฟสี่นะครับ โอเคนะฮะ เราจะมาพาชมเซิร์ฟนะนะครับ โอเคครับ เริ่มอัดเลยนะฮะ โอเคนะ จุดแรกนะครับคือ spawn นะฮะ อ่า จุดแรกคือ spawn ถ้าเราเกิดนะ เราจะมาเกิดในน้ำเนี่ย โอเคนะฮะ กรุณาว่ายขึ้นมาให้ได้นะครับ จุดที่สองนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แน่นอนครับ พวกคนเกิดมานะ อีกหนึ่งนะ พวกคนเกิดมานะฮะ ต้อง <coughs> แหลกเซิร์ฟนี้ยังเป็นโค้ด beta อยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้พีไว้ด้านล่าง ตอนนี้เนี่ยผมก็โคตรแหลกเลยนะครับ อ่า นี่ก็คือของฟรีนะครับ เนี่ยของฟรีทั้งหลาย โอเคครับ เดี๋ยวพาชมที่ต่อไปกัน พาชมแบบ spawn ให้เสร็จก่อนนะครับ เฮ้ย แหลกจง ยิ่งอัดยิ่งแหลก เซิร์ฟนี่ก็ยัง lag ๆอยู่นิดนึงนะฮะ รวมกับความ lag เน็ตผมด้วย แล้วก็ยิ่งอัดด้วยนะ ทำไมหัวหน้าสปสปาร์ตันลูกธนูติดตัวเยอะขนาดนั้น เออนะครับ ก็ช่างมันฮะ นี่คือจุดทำ quest แรกของนะครับ อย่างแรกครับ เราต้องเดินมาฝั่งนี้นะในการทำ quest นะครับ ผมเป็นซุปเปอร์ วี พี นะครับ ผ่านมาเยอะ เออ lag นิดนึงนะฮะ ทดสอบความ lag นะฮะ พิมพ์จุดแล้วโอ้ ขึ้น ขึ้น ขึ้นนานอยู่ เพราะผมพิมพ์ตั้งนานแล้ว อ่า อย่างแรกนะ กดเข้าไปครับ ตัวใดตัวหนึ่งครับ คุณอยากได้ดาบสายฟ้า นี่คือหินอ่อนนะ โอเคนะ ช่างมันนะ ใส่ได้นะ จะมีดาบสายฟ้ากับดาบไฟนะครับ อ่ะ มาดูกันว่า แต่ถ้าเราจะเอาของนะ เราต้องใช้ดาวนรกนะฮะ อินชานะครับ เราจะเอายังไงนะครับ อย่างแรกครับ คลิกเข้าตัวที่มันครับ เอ้ย เออ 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 ก็ไม่รู้ครับ โอ้ย แหลกครับ แหลก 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 แหลกครับ แหลก เออ แหลก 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 แหลกครับ แหลกนะ อ่า ตอนนี้ผมก็ใช้ดาบไฟนะ ทำให้ตายนะ ไม่นะ เออ โอเคครับ เอ็ดไม่แหลกก็ไม่ต้องแหลกครับ ผมอัดคลิปครับ มันก็ต้องแหลกครับ อันนี้คือร้านขายของนะ เซิร์ฟนี้นะครับ ขายของถูกครับ ไม่ใช่มาดูกันนะ เห็นไหมครับ เอ้ย นี่ไม่ได้ขายนะ นี่ก็คือสิ่งของที่ เราต้องนำมาขายนะ เราจะได้เอาตังค์นะ ครับมันก็ได้ตังค์ครับ อ่า ขายคันนี้กัน มาดูกันครับว่าของขายถูกขนาดไหน เห็นไหมครับ วูหกสิบสี่อันแค่ สามพัน บาทเองครับ ถูกมากๆเลยนะครับ นะเซิร์ฟนี้นะคนรวยจริงนะครับ ก็คือครั้งละบาทนะ monster ตัวละบาทขึ้นนะครับ ไม่เคยเกินสองบาทนะฮะ เซิร์ฟนี้นะเซิร์ฟคนรวยนะครับ เห็นไหมครับ ของถูกๆทั้งนั้นครับ อืมจุ้ย อืม นะฮะ โอเคนะเดินไปนะ นี่ก็คือตาราง วี ไอ พี นะ แต่ผมเป็น ซูเปอร์ วี ไอ พี แล้วทำไมผมกลายเป็น วี ไอ พี เนี่ย เออ เนี่ย ไม่เชื่อดูนะ เห็นไหม เนี่ย วี ไอ พี เนี่ย วี ไอ พี ซูเปอร์ วี ไอ พี เนี่ย ตรงนี้นะ เป็น monster นะฮะ อย่าเข้าไปนะ แม่คุณจะถึงความตายนะ นี่ก็ประตูนรกนะ ใครเข้าไปก็เข้าไปเถอะครับนะ แล้วคุณหาทางบุกเบิกให้ได้นะครับ เอ้ย เข้าเข้ายังไงก็เข้าไปเลยแล้วกันนะครับ มามาเริ่มวัดกัน ยังครับ พา ชมก่อน ยังครับพาชมกัน ยังครับพาชมกัน ผมนะ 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 ผมนะพาชมเซิร์ฟก่อนนะ แต่ผมยังไม่ไปไฟกับพวกเขานะ เขาตอนนี้นะกำลังแหลกอยู่นะครับ แหลกแหลกไปตีบอสนะ เดี๋ยว อี พี หน้ามาตีบอสดีกว่านะ โอ้ย แหลกครับ แหลก แหลกครับ แหลก แหลกนิดนึงนะฮะ เซิร์ฟนี้คือแหลก ไม่ได้เซิร์ฟนี้ไม่แหลกนะ คือถ้าเล่นแบบไม่อัดก็โอเคนะครับ อันหนึ่งนะฮะ แหลก ตอนนี้คือผมแหลกอะ ใครปรับ ปรับใกล้เลยแล้วกันนะฮะ อ่า นะครับ เราจะมาชมประตูกันก่อนฮะ เซิร์ฟนี้หาของซื้อนี้นะ ไม่มีขุดแร่นะ home zone นะ เดี๋ยวค่อยเข้าไป กิจกรรมน่าสนุกไปอีกแบบนะ บอสโซนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปนะ ตอนแรกเราจะไปชม home zone กันก่อนครับ รู้สึกน่าเขาน่าจะใช้ดาบสายฟ้านะ อ่า นี่ก็คือบ้านของคุณพัตเตอร์นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมปลูกไว้นะฮะ ไม่ต้องไปสนใจ นี่ก็คือบ้านนะ ที่เหลือเป็นบ้านของเพื่อนหมดเลยนะครับ คือเขามาจองกันไว้นะ บ้านผมอยู่นี่ เอ้ย ปีนไป ใครอยากเห็นบ้านผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ นี่ครับ บ้านผมนะ สวยงามใช่ไหม เออ สวยเนาะ แต่ด้านในนะ ทุเรศนะ ยังไม่ตกแต่งด้านในอ่ะ เป็นบ้านโล่งๆนะ โอเคนะครับ ตอนนี้นะเลโอนันโดอ่านถูกไหมเนี่ย เครียดนะ ผมชื่อลีเนนดัส ลีโอไนดัสเออ นะครับโอเคนะ อย่างแรกนะเราจะไปประตูนรกนะฮะผมไปไม่ได้รู้ไหมทำไมครับ เออมันเทพทู เพราะว่ามันต้องเบิกทางครับ monster ด้วยครับโอ้โหพอจะเข้าไปนี่มืดแล้วโอเคนะมา fight บอสกันดีกว่านะครับ เทพทุงเทพทูไรแอดใช้ของบวกพางตบทีตาย ถอยไปอ่อนเลยอ่อน นี่ตบเองเราอ่ะไม่เอ้ยเอ้ยอย่า อ่าอะไรอะไรน้องอะไร เนี่ยดาบผมดาบไฟนะครับดาบมันดาบสายฟ้านะฮะ เออ อ๋อครับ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  ครับครับครับ งั้นครับครับครับโอเคงั้นก็ไม่ยุ่งนะครับเราบินดูกันนะครับวันนี้จะมาชม ฮะเชียร์ใครนะครับ ตัวเองครับเกียนแอดนะฮะ ตัวเองครับ อ่ะอ่ะผมเอาใครอ๋อแอดใส่ฮะ โอเคนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็เอ้ยเฮ้ยอ้ามาใครห้ามผม โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะ คลิปนี้นะก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตะลุยบอสต่างๆนะสวัสดีนะสวัสดีครับนะคลิปนี้สั้นๆนะเดี๋ยวก็พาชมเซิร์ฟกันแค่นี้นะนี่ก็ห้องบอสนะ อ่าใครอยากเล่นเดี๋ยวให้พีไว้ข้างล่างสนุกแน่นอนครับนะ อ่าเซิร์ฟนี้คนรวยเท่านั้นเล่นได้นะโอเคนะอ้อเออเดี๋ยวผมไม่บอกนะผมขอไม่บอกอย่างหนึ่งนะว่า ว่า มัน ว่าเซิร์ฟนี้มีจุดบกพร่องอะไรนะครับก็อย่ากินนะครับนะโอเคนะสวัสดีสวัสดีครับนะ bye แจ้แห่อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยล่ะครับ bye แห่